สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะ สู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ยังอยู่กับคุณครูกนกขวัญโรจนสวินยาค่ะ คุณครูสอนอยู่โรงเรียนบ้านนาทวีนะคะอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลานะคะ เรื่องคำไทยนะคะ เราก็ได้เรียนไปแล้ว 5 ชนิด วันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องที่ 6 ชนิดที่ 6 นะคะ นั่นก็คือเรื่องคำเชื่อม คำเชื่อมหรือคำสันธาน มีความหมายเหมือนกันเลยนะคะ คำเชื่อมหรือคำสันธาน ถ้าหากบางตำราก็อาจจะเรียกว่าคำเชื่อม บางตำราก็เรียกว่าคำสันธานค่ะ คำเชื่อมคืออะไรคะ คำเชื่อมคืออะไร คำเชื่อมก็คือคำที่ใช้เชื่อมประโยค นอกจากเชื่อมประโยคแล้วเชื่อมอะไรได้อีก ใครอย่าตอบว่าเชื่อมกล้วยนะคะ มีท่าว่าอยู่โรงเรียนต้องมีคนตอบว่าเชื่อมกล้วยแน่ๆเลย คำที่ใช้เชื่อมประโยคหรือข้อความนะคะ เชื่อมประโยคหรือข้อความเพื่อให้ข้อความเนี่ยสละสลวย เรามาดูกันค่ะว่าคำเชื่อมมีกี่ชนิด คำเชื่อมนะคะมีทั้งหมด 4 ชนิดที่นักเรียนควรจะเรียนรู้นะคะ ชนิดแรกนะคะเป็นคำเชื่อมที่ไว้เชื่อมใจความให้คล้อยตามกัน ใจความคล้อยตามกัน 2. เชื่อมใจความที่ขัดแย้งกัน 3. เชื่อมใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ และ 4. ประเภทสุดท้ายนะคะ เชื่อมใจความที่มีความเป็นเหตุเป็นผลกัน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้แต่ละชนิดนะคะ ทั้ง 4 ชนิดนี้ว่าแต่ละชนิดมีลักษณะอย่างไร มีคำว่าอะไรบ้าง แล้วก็การใช้นะคะ ใช้อย่างไรถึงจะเรียกว่าใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ นักเรียนพร้อมกันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วเข้าสู่เนื้อหาอย่างเป็นทางการค่ะ เริ่มจากชนิดแรกค่ะ 1. เชื่อมใจความคล้อยตามกัน คล้อยตามกันก็คือไปด้วยกัน เหมือนกัน ยกตัวอย่างนะคะ เช่นจะมีคำว่าและ ทั้งจุดๆๆและ ทั้งจุดๆๆก็เรามาดูตัวอย่างประโยคกันค่ะ พี่กับน้องอยู่บ้าน คำที่เป็นคำเชื่อมนั้นก็คือคำว่ากับ เชื่อมคำว่าพี่ เชื่อมคำว่าน้อง เชื่อมพี่กับน้อง เพราะว่าพี่กับน้องเนี่ยอยู่บ้านเหมือนกัน เราไม่อยากพูดหลายครั้ง เราก็เลยพูดครั้งเดียวไงคะว่าพี่กับน้องอยู่บ้าน ประโยคต่อมา ฉันเลี้ยงสุนัขและแมว คำเชื่อมคือคำว่า และ คำเชื่อมก็คือคำว่าและนะคะ เชื่อมสุนัขและแมว เนื่องจากอยู่ในประโยคเดียวกัน ใจความคล้อยตามกัน พอจะเข้าใจนะคะ มาดูประเภทที่2นะคะ เชื่อมใจความขัดแย้งกัน ขัดแย้งกัน มีคำว่าแต่ แต่ว่า กว่าจุดๆๆก็มาดูตัวอย่างประโยคกัน พี่ฟังเพลงแต่น้องวาดภาพ ขัดแย้งกันไหมคะ ขัดแย้งกัน ทำกันคนละอย่างกันเลย พี่ฟังเพลงแต่น้องวาดภาพ คำเชื่อมก็คือคำว่าแต่ อีกประโยคนึงค่ะ กว่าเธอจะมาเพื่อนเพื่อนก็กลับบ้านแล้ว ขัดแย้งกันเลย คำที่ใช้ในการขัดแย้งไม่ได้มีคำว่าแต่อย่างเดียวนะคะ กว่าจุดๆๆก็เป็นคำที่มีใจความขัดแย้งได้เหมือนกัน สร้างใจความให้ขัดแย้งกัน จบสำหรับหัวข้อที่2 ไม่ยากเลยมาดูหัวข้อที่3 ใช้เชื่อมใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่งั้นเราจะเป็นนางวันทองสองใจนะคะ นางวันทองนี้ไม่เลือกใครเลย ไม่ว่าจะเป็นขุนช้างหรือขุนแผน เราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะมีคำว่าหรือ หรือไม่ มีหลายคำเลย แต่ส่วนใหญ่นักเรียนจะใช้คำว่าหรือกัน มาดูตัวอย่างค่ะ เธอคงไปซื้อของ หรือไม่ก็ไปดูหนัง ต้องเลือกละ จะไปซื้อของหรือว่าไปดูหนัง นักเรียนชอบเล่น Facebook หรือ TikTok ต้องเลือกไหมคะ ต้องเลือกนะคะว่าชอบอะไรมากที่สุดเนาะ แต่ส่วนใหญ่น่าจะ ชอบเล่นทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมคะ ช่วงนี้อยู่บ้านเนี่ยอย่าติดโซเชียลมากนะคะ ตั้งใจเรียนให้มากๆ นี่ก็คือ คำเชื่อมที่เป็นใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ เราต้องเลือก มาดูชนิดต่อมาค่ะ ชนิดสุดท้ายละ เชื่อมใจความเป็นเหตุเป็นผลกัน เป็นเหตุเป็นผล คำที่นึกถึงขึ้นมาคำแรกเลยคือคำว่า เพราะ เพราะว่า เพราะฉะนั้น จึง ดังนั้น ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาดูตัวอย่างค่ะ เธอไม่ออกกำลังกาย เธอจึงอ้วนมาก เป็นเหตุเป็นผลกันใช่ไหมคะ เพราะเขาไม่ออกกำลังกายไง เขาก็เลยอ้วนมาก ร้านค้าปิดเพราะเกิดโรคระบาด ช่วงนี้ปิดเลยเพราะเกิดโรคระบาด ผลก็คือร้านค้าปิด เหตุมาจากอะไรล่ะ เหตุมาจากเพราะว่าเกิดโรคระบาด คำเหล่านี้นะคะคำว่าจึงคำว่าเพราะจึงเป็นคำที่ใช้เชื่อม เพื่อใช้เชื่อมใจความที่เป็นเหตุเป็นผลกัน คำเชื่อมนะคะมีไว้เชื่อมเพื่อความสละสลวยนะคะของประโยคความสละสลวยเราต้องใช้ให้ถูกต้อง จบแล้วสำหรับเนื้อหาในวันนี้รวดเร็วใช่ไหมคะ ขั้นตอนง่ายๆค่ะเหมือนเดิมนะคะ ให้นักเรียนศึกษาคลิปให้เข้าใจ จดบันทึกวันนี้คุณครูอุตส่าห์เอาเนื้อหามาน้อยๆแล้วนะคะ ตั้งใจจดด้วยลายมือที่สวยงามนิดนึง จดเสร็จแล้วทำแบบฝึกทักษะหน้า 107 108 นะคะ โดยการเติมคำลงในประโยคให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ที่สุด เสร็จแล้วก็ส่งในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่นักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้อยู่ที่บ้าน ความรับผิดชอบนะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด คุณครูอยากจะฝากเรื่องความรับผิดชอบนะคะ หน้าที่ของเราตอนนี้ก็คือเรียนหนังสือใช่ไหมคะ ก็อยากจะให้ลูกเนี่ยใช้เวลากับการเรียนให้มากนะคะ แล้วก็ป.6 เป็นช่วงที่มีเนื้อหาเยอะกว่าป.อื่นๆ เรียนหนักกว่าป.อื่นๆ ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยอดทน แล้วเราก็จะได้มาพบกันที่โรงเรียนเร็วๆนี้นะคะ ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ เพื่อให้แข็งแรงแล้วเปิดเทอมอย่างเป็นทางการเราจะได้มาพบกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเนื้อหาเรื่องคำเชื่อมเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
Tik tok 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 tik tok tik tik tok tok tik tok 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 tik tok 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 tik tok tik.